สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเอ่อวลาดิเมียร์เลนินนะคะ คนที่เรียกว่าพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ศตวรรษที่ ยี่สิบ เลย เป็นคนวางรากฐานรัฐคอมมิวนิสต์แห่งแรกในรัสเซีย
ครับผม
เราก็มีข้อมูลหลายด้านเลยค่ะ ทั้งชีวประวัติ แนวคิดแล้วก็ผลกระทบต่างๆ คือเป้าหมายเราก็อยากจะสกัดแก่นสำคัญออกมาว่าอะไรที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่เอ่อซับซ้อนแล้วก็มีอิทธิพลขนาดนี้
ครับ
เริ่มจากจุดกำเนิดเลยไหมคะ คือเลนินนี่จริง ๆ ไม่ได้มาจากชนชั้นกรรมชีพ แต่เป็นครอบครัวชนชั้นกลาง มีการศึกษา พ่อก็เป็นข้าราชการระดับสูงด้วย
ใช่ครับ ภูมิหลังดีเลย แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเขา
ค่ะ จุดไหนคะ
จุดใหญ่เลยก็คือ การที่พี่ชายเขาอเล็กซานเดอร์เนี่ยครับ ถูกประหารเพราะว่าไปสมคบคิดลอบสังหารซาร์
อ๋อค่ะ
เหตุการณ์นี้แบบว่ามันสร้างบาดแผลลึกให้เลนินผลักดันเขาไปทางปฏิวัติที่เอ่อค่อนข้างแข็งกร้าวขึ้นชัดเจนเลย
อืม
คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันทำให้เขามองว่าการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปมันมันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อ๋อแล้วอ้อมีเกร็ดเล็กๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ คือเรื่องเชื้อสายยิวทางฝั่งแม่เขา ที่ทางการโซเวียตยุคหลังๆ เนี่ย พยายามปิดแบบว่าสตาลินเองก็ห้ามเปิดเผยเรื่องนี้เลย
โห มีการควบคุมประวัติศาสตร์กันขนาดนั้นเลยนะคะ และจากจุดนั้น แนวคิดปฏิวัติของเขาพัฒนาไปยังไงต่อคะ ดูเหมือนจะไม่ได้เดินตามมาร์กซิสต์เป๊ะ
ใช่ครับ เขาปรับให้เข้ากับรัสเซีย คือตอนนั้นรัสเซียยังเป็นสังคมเกษตรกรรมอยู่เลย ยังไม่เป็นอุตสาหกรรมเต็มตัวแบบที่มาร์กซ์คิดไว้
ๆอ๋อค่ะ
เขาไปโต้แย้งกลุ่มนาโรดินิกส์ที่เน้นสังคมนิยมชาวนา เขาบอกว่ารัสเซียต้องผ่านทุนนิยมก่อน แต่แต่เขาก็เชื่อว่าการปฏิวัติเนี่ยมันเร่งกระบวนการนี้ได้ไม่ต้องรอ
แล้วที่พูดถึงพรรคแนวหน้าหรือ Vanguard Party ในงานเขียนจะทำอย่างไรล่ะคะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือแก่นเลยครับ เลนินมองว่าชนชั้นกรรมาชีพเองอ่ะไม่สามารถพัฒนาจิตสำนึกปฏิวัติที่ถูกต้องได้เองนะ
อ้าว แล้วต้องทำยังไงคะ
ต้องมีกลุ่มนักปฏิวัติมืออาชีพ ที่แบบผ่านการฝึกมา มีวินัย เข้าใจทฤษฎี เป็นคนชี้นำปลูกฝังความคิดแล้วก็นำการปฏิวัติ
อืม
ซึ่งถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ ข้อมูลตรงนี้มันก็สะท้อนว่าเขาอาจจะไม่ค่อยไว้วางใจพลังของมวลชนเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะเป็นรากฐานของแนวโน้มรวมศูนย์อำนาจที่เราเห็นต่อมา
เข้าใจค่ะ
แล้วเขาก็มีทฤษฎีจักรวรรดินิยมอีก คือมองว่ามันเป็นขั้นสูงสุดของทุนนิยม แล้วการปฏิวัติเนี่ยจะเริ่มที่จุดอ่อนที่สุดของระบบโลก ซึ่งเขามองว่าคือรัสเซีย
ค่ะ
ส่วนแนวคิดเผด็จการโดยชนชั้นกรรมาชีพของมาร์กซ์ พอเลนินเอามาใช้จริงมันกลายเป็นเอ่อการปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ใช่โดยคนงานโดยตรง อำนาจมันไปอยู่ที่ผู้นำพรรค
พอปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบเจ็ด เขากลับรัสเซียมาพร้อมเมษายนทีซิสที่บอกว่าอำนาจทั้งหมดแก่โซเวียต โซเวียตนี่คือสภาคนงานทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยปฏิวัติเดือนตุลาเลย ข้อมูลที่เรามีมันทำให้เห็นภาพการยึดอำนาจที่เร็วมาก จนแบบอดสงสัยไม่ได้ว่า นี่มันการปฏิวัติของประชาชนจริง ๆ หรือเป็นการรัฐประหารที่วางแผนมาดี
เป็นคำถามที่ดีครับ คือมันเร็วและเป็นระบบมากจริง ๆ ฝ่ายบอลชวิกเขาก็จัดตั้งดี แต่ก็มีแรงหนุนจากคนงานทหารส่วนหนึ่งในเมืองหลวงตอนนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าการกระทำหลังจากนั้นของเลนิน อย่างการยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งนะ ซึ่งบอลชวิกได้คะแนนน้อยกว่า
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
อันนั้นมันชี้ชัดเลยว่าเขาให้ความสำคัญกับการรักษาอำนาจของพรรคมากกว่าหลักปชตแบบเลือกตั้ง
ชัดเจนเลยนะคะว่าเป้าหมายคือการรวมศูนย์อำนาจ พอได้อำนาจเต็มที่แล้ว นโยบายหลักๆ ที่ส่งผลกระทบมากๆ คืออะไรบ้างคะ เห็นมีคอมมิวนิสต์สงคราม
ครับ คอมมิวนิสต์สงคราม อันนี้ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นนโยบายแบบสุดขั้วเลยช่วงสงครามกลางเมือง มีทั้งยึดผลผลิตเกษตร โอนโรงงานเป็นของรัฐหมดเลย ใช้แรงงานเกณฑ์
โห
เป้าหมายคือระดมทรัพยากรให้ชนะสงคราม แต่ผลลัพธ์คือเศรษฐกิจพัง ความอดอยากครั้งใหญ่เลยครับ ประเมินกันว่าคนเสียชีวิต สามถึงห้า ล้านคนได้
โห เยอะมากเลยค่ะ
แต่มันก็วางรากฐานการควบคุมเศรษฐกิจโดยรัฐแบบเข้มข้นเลย
ฟังดูน่ากลัวมาก แล้วความหวาดกลัวแดงหรือ Red Terror ล่ะคะ ใช่ที่ใช้เชกาตำรวจลับหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เชกาคือกลไกหลักเลย ใช้ความรุนแรงโดยรัฐแบบเป็นระบบเลยนะ เพื่อกำจัดศัตรูทางการเมือง ชนชั้นที่ไม่ต้องการ หรือใครก็ตามที่ถูกมองว่าเป็นภัย
ทำอะไรบ้างคะ
ก็จับกุม ทรมาน ประหารชีวิตโดยไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมเลย นี่คือเครื่องมือสำคัญในการสร้างรัฐพรรคเดียว บทขยี้ฝ่ายตรงข้ามให้หมด
แต่แล้วก็มีนโยบายเศรษฐกิจใหม่ เอ็น อี พี ที่ดูเหมือนจะผ่อนปรนลง
ถูกต้องครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด พอสงครามกลางเมืองจบ เศรษฐกิจพังไปแล้ว เลนินก็นำ เอ็น อี พี มาใช้ เป็นการถอยเชิงยุทธศาสตร์นะครับ
ถอยยังไงคะ
ก็ยอมให้มีการค้าเสรีเล็กๆ น้อยๆ ชาวนาขายผลผลิตส่วนเกินได้ เพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัว
อ๋อ
แต่จุดสำคัญคือ การผ่อนปรนเนี่ยมันมีแค่ด้านเศรษฐกิจเท่านั้น การควบคุมทางการเมืองโดยพรรคอย่างเข้มเหมือนเดิม ไม่มีการเปิดเสรีทางการเมืองเลย
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลหลายแหล่งก็ชี้ว่า สภาวะแบบนี้แหละ ที่มันเปิดทางให้สตาลินรวบอำนาจได้ง่ายขึ้นในเวลาต่อมา
พอพูดถึงมรดกของเลนินสรุปแล้วภาพรวมเป็นยังไงคะ ดูมีทั้งด้านบวกด้านลบชัดเจนมาก
แน่นอนครับ ด้านหนึ่งเขาคือผู้ก่อตั้งรัฐคอมมิวนิสต์รัฐแรก ผู้นำขบวนการคอมมิวนิสต์สากล แนวคิดมาร์กซิสเลนินิสต์เนี่ย โอ้โห มีอิทธิพลมหาศาลต่อการเมืองโลกเลย
ค่ะ แต่
แต่อีกด้านหนึ่งก็ถูกวิจารณ์หนักมาก เรื่องการสร้างระบบอำนาจนิยม การกดขี่เสรีภาพ ละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็ต้นทุนชีวิตคนมหาศาลจากนโยบายและความขัดแย้งต่าง
แล้วความเชื่อมโยงกับสตาลินนะคะ คนมักจะมองว่าสตาลินเป็นผลผลิตจากระบบที่เลนินสร้าง
ๆ ข้อมูลมันก็ชี้ไปทางนั้นเหมือนกันครับ คือโครงสร้างรัฐ โครงสร้างพรรคที่มันรวมศูนย์อำนาจมากๆ ที่เลนินสร้างไว้ โดยที่ไม่มีกลไกตรวจสอบถ่วงดุลที่มีประสิทธิภาพพอ
อืม
มันกลายเป็นเครื่องมือที่สตาลินเอาไปใช้ต่อยอดได้แบบสมบูรณ์เลย การที่มันไม่มีกลไกป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิด ทั้งในทฤษฎีในปฏิบัติ มันก็เปิดช่องในระบบเผด็จการเบ็ดเสร็จมันโตขึ้นมาได้
ค่ะ
หลายคนเลยมองว่าลัทธิสตาลินก็คือผลสืบเนื่องที่รุนแรง แม้ว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เลนินต้องการทั้งหมด แต่ก็เป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้จากรากฐานที่เขาวางไว้
สรุปได้ว่าเลนินเป็นบุคคลที่ซับซ้อนมากจริง ๆ นะคะ เป็นทั้งนักปฏิวัติที่มุ่งมั่นจะเปลี่ยนโลก แต่แนวทางของเขาก็นำไปสู่การปกครองที่กดขี่ แล้วก็ความสูญเสียที่ใหญ่หลวงมากๆนะคะ
ครับผม และประเด็นที่อาจจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ คือแม้ว่าระบบโซเวียตจะล่มไปแล้ว แต่แนวคิดบางอย่างของเลนิน อย่างการวิเคราะห์โครงสร้างอำนาจโลก การวิพากษ์จักรวรรดิรานิยม หรือยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงระบบแบบถึงรากถึงโคนเนี่ย
ค่ะ
มันยังถูกหยิบยกมาพูดถึง หรืออาจจะยังส่งอิทธิพลต่อขบวนการเคลื่อนไหวต่างๆ ในปัจจุบันอยู่หรือเปล่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้แนวคิดเรื่องการปฏิวัติที่มันต้องแลกมาด้วยความรุนแรง การเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเนี่ย มันยังคงมีพลังดึงดูดใจคนอยู่แม้จะเห็นบทเรียนราคาแพงจากประวัติศาสตร์แล้วก็ตาม